ค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันในหนึ่ง อี พี นะคะสวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่วันหนึ่งนะคะนัดจะลงคลิปนะคะพี่สอง อี พี เนาะตอนเช้าและตอนเย็นนะคะพี่ตอนเช้าก็ประมาณก่อนแปดโมงเช้านะคะพี่ช่วงเย็นก็ประมาณก่อนหนึ่งทุ่มนะคะพี่หรือประมาณหกโมงเย็นนะคะพี่ค่ะพี่ค่ะพี่สามารถสอบถามราคาต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะพี่ค่ะพี่นะคะอ่ามาเริ่มที่องค์แรกกันก่อนค่ะพี่ค่ะองค์แรกเป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่เป็นพระพุทธชินราชนะเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะคะพี่สวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ต้องขออภัยพี่ด้วยนะพอเป็นเนื้อสองกษัตริย์เมื่อไหร่นะไฟจะแบบสั่นนะคะพี่ขออภัยพี่นะคะเนี่ยจ้ะพี่พี่ชมนะนี่จ้ะองค์พระน่าจะสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่หน้าพระหน้าองค์พระนะหน้าหลวงพ่อจะสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ด้านซ้ายและขวานะคะพี่จะมีเวสสุวรรณนะคะพี่อย่างละหนึ่งองค์นะคะพี่ขาจ้ะนะนี่ค่ะมือท่านนะคะมีพี่มือหลวงพ่อนะยังสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่แบบนี้นะจ้ะพี่เดี๋ยวพี่ชมรอบๆองค์พระก่อนนะคะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะคะพี่เนี่ยค่ะพอเป็นเนื้อสองกษัตริย์เมื่อไหร่นะไฟจะสะท้อนแบบนี้ค่ะพี่นี่ด้านข้างนะคะพี่ซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยซุ้มสามารถถอดได้อันนี้นะคะพี่เป็น number ที่ยี่สิบหกนะคะพี่ number ที่ยี่สิบหกนะตรงกับหัวซุ้มนี่นะคะพี่ number เดียวกันนะมันต้องตรงกันนะคะพี่ค่ะซุ้มสามารถถอดได้นะคะพี่จ้ะพี่จ๋าให้พี่ชมรอบๆองค์พระก่อนเนาะความสวยงามนะคะพี่แล้วจะถอดซุ้มให้นะคะพี่ขาถอดซุ้มให้พี่ชมต่างหากเนาะจ้ะพี่นี่องค์ซุ้มนะคะถอดออกมาแล้วเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่แกะลายสวยงามนะคะพี่เป็นปีสองพันห้าร้อยนะจ๊ะพี่จ๋านี่จ้ะ number ยี่สิบหกนะคะพี่ตรงกันเนาะจ้ะชมรอบๆองค์พระอีกครั้งหนึ่งด้านข้างนะคะพี่ด้านซ้ายก็จะมีเวสสุวรรณด้านขวานะคะพี่ก็จะมีพระเวสสุวรรณนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่นี่จ้ะพี่นี่จะมีอักขระตัวหนังสือนะคะพี่แบบนี้นะจ้ะพี่จ๋าแบบนี้เลยจ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่อย่างนี้นะจ๊ะพี่ค่ะพระพุทธชินราชนะคะพี่เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่พี่สามารถต่อรองได้นิดหน่อยนะคะลดได้นิดหน่อยนะพี่นะนี่จ้ะชมให้ชมให้ชัดเจนนะคะพี่พี่ท่านใดนะไม่ได้เล่นไลน์นะคะไม่สามารถขอภาพได้นะคะพี่รบกวนพี่นะคะชมหลายๆรอบนะคะพี่ให้เราถูกใจนะคะพี่แล้วค่อยปิดนะคะพี่นะจ้ะแล้วก็สามารถสอบถามได้นะคะนัดจะอธิบายอย่างชัดเจนนะคะพี่ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแล้วนะคะพี่ขาค่ะเวลาถอดซุ้มนะคะนี่พระจะมีลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ซุ้มไปอย่างนี้นะคะพี่ซุ้มใส่ง่ายค่ะพี่เวลาที่นัดแพ็คไปให้พี่นะคะจะต้องถอดซุ้มแยกไปนะคะพี่ขาจ้ะจะแพ็คอย่างดีเลยนะคะพี่พี่ที่เคยเช่าพระบูชาทางร้านจะทราบนะคะนัดจะแพ็คสินค้าอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่จ้ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะพี่ขาค่าจัดส่งที่หนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นัดวัดขนาดได้นะคะพี่สามารถรับต่อรองราคาได้นิดหน่อยนะคะพี่นะจ๊ะจ้ะหน้าตักนะคะพี่อยู่ที่ห้านิ้วโดยประมาณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จากนี่จ้ะ เศียรท่านนะจ๊ะจะหลดฐานล่างนะจ๊ะพี่อยู่ที่เก้านิ้วถ้าเป็นซุ้มบนนะคะพี่จะหลดฐานสุดท้ายอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะพี่โดยประมาณนะแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า จะสะท้อนไฟหน่อยนะคะพระเป็นเนื้อสองกษัตริย์ค่ะพี่ต่อมานะคะพี่มาชมพระโปรโมชั่น ของร้านนั้นนะคะมีทุกวันนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยสแกน คิว อาร์ Code ค่ะเพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code แล้วเราจะเป็นเพื่อนกันนะคะพี่ส่งสติกเกอร์ยืนยันเนาะได้เห็นนะคะพี่ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้านะคะพี่เบอร์โทรนั้นนะคะพี่ขา อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามพี่ชมแล้ววันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไรนะคะเผื่อวันไหนพี่ชอบเนาะได้ติดต่อกันได้จ้ะพี่อ่านี่เป็นสร้อยนะคะพี่นี่เป็นสร้อยนะอีกหนึ่งเส้นนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะคะเน้นย้ำนะคะนัดเน้นย้ำพี่แล้วนะเป็นกระดูกกรามช้างนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เนื้องานะคะพี่แต่มีสีสวยงามแบบนี้ค่ะนี่นะคะพี่ค่ะ จ้ะเปิดได้แบบนี้นะคะหมุนได้แบบนี้ความยาวนะคะพี่อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วเดี๋ยววัดอีกรอบนะคะนี่จ้ะหมุนแบบนี้นะคะหรือใช้สวมหัวก็ได้เช่นกันจ้ะพี่นี่สวมหัวก็ได้นะ ค่ะพี่ขานี่แล้วก็หมุนแบบนี้นะค่ะเป็นกระดูกนะคะพี่กระดูกกรามช้างนะแต่สวยงามนะคะพี่นะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเจ็ดร้อยบาทนะเส้นนี้นะคะพี่นัดวัดความยาวให้นะความยาวนะคะพี่จะวัดเป็นหนึ่งรอบก็คือประมาณอยู่ที่สิบเอ็ดเซน สิบเอ็ดเซนเท่ากับยี่สิบสองนิ้วเอ๊ะ สิบเอ็ดนิ้วเท่ากับยี่สิบสองเซนนะคะพี่ขาค่ะสามารถสวมคอได้เลยค่ะพี่นี่สามารถสวมคอได้เลยนะคะไม่ต้องปลดตะขอก็ได้ค่ะพี่พี่ผู้ชายนะใส่ก็สวยนะคะพี่นี่ค่ะเป็นกระดูกกรามช้างนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทค่ะ อ่ารวมค่าจัดส่งเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะพี่ระบบปลายทางเนาะถ้าโอนเงินสดส่งฟรีนะคะพี่ขาค่ะต่อมานะคะพี่มาชมหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะพี่ขา นี่จ้ะ อืมปีแปดศูนย์นะคะพี่ค่ะ องค์เดียวนะคะพี่องค์นี้เป็นองค์เดียวเนาะจ้ะพี่มี number นะคะพี่มี number นะนี่ เดี๋ยวนะจะให้พี่ชม number นะแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ ถ้าเป็นสีทองจะสะท้อนไฟเลยค่ะพี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ จะให้พี่ชม number ใกล้ๆนะ แป๊บนึงนะคะพี่ แป๊บนึงนะ โอเคค่ะพี่นี่ค่ะ number ตามนี้นะคะพี่นี่ ค่ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่นี่ศูนย์หกแปดแปดเก้านะคะพี่ขาอ่าศูนย์หกแปดแปดห้าค่ะแบบนี้นะคะพี่นี่จ้ะสวยงามมากนะคะองค์นี้นะเป็นเนื้อสีทองแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ค่ะ ค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยกล่องที่มีสัญลักษณ์เป็นตัวนูนแบบนี้เลยนะคะพี่ถ้าพี่ชอบนะสามารถทักหานัดได้เลยนะคะพี่ขานี่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อย นะคะพี่ชัดเจนไปแล้วนะให้พี่ดูนะกล่องเป็นแบบนี้นะคะพี่ขานี่อย่างนี้นะจ้ะพี่จ้ะ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋าต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้ารูปหล่อจ้ะพี่เป็นนี่จ้ะ อ่า หลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะพี่กทมเนาะพี่ดูนะ จ้ะพี่นี่ องค์พระนะจ๊ะพี่เนื้อออกนวะนะคะด้านข้างนะคะพี่นี่จ้ะด้านหลัง ด้านข้างข้างนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะจ้าพี่มาเดิมๆพร้อมกล่องเลยค่ะพี่ค่ะพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้ะพร้อมกล่องเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋านี่ พี่ชมพี่ชอบแล้วพี่สามารถทักหานัดได้นะนี่จ้ะพี่แบบนี้เลยจ้ะกล่องกำมะหยี่นะคะพี่สีเหลืองนะคะพี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่ขานี่ค่ะ จ้ะพี่จ๋านี่กล่องกำมะหยี่แบบนี้นะคะพี่ จ้ะพี่นี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับหลวงปู่โต๊ะนะเจ็ดร้อยนะคะพี่ค่ะค่ะชมพระโปรโมชั่นกันนะคะพี่ค่ะพระโปรโมชั่นนะ <coughs> มีทุกวันละค่ะพี่ เดี๋ยวชมมีดก่อนดีกว่าค่ะพี่ชมมีดก่อน นี่จ้ะพี่เป็นมีดกริดนะคะพี่เป็นมีดกริดนะเป็นกริดนะคะพี่ ค่ะพี่แบบนี้นะคะ อืมขออภัยนะคะพี่พอดีเจ็บตานี่จ้ะนี่แบบนี้นะคะพี่ขานี่เป็นแบบนี้เลยเป็นของหลวงพ่อหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋าเป็นกิจของหลวงพ่อกวยนะคะพี่รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่ นี่สะท้อนไฟหน่อยนะคะพี่นี่ <coughs> พี่จะเสียสายตานิดนึงนะคะต้องขออภัยจ้ะพี่นี่เป็นกิจแบบนี้นะคะพี่ขาสวยงามแบบนี้เลยค่ะเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ อี พี นี้นะคะพี่ลดสุดๆเลยนะคะพี่ขาเหลือแค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะพี่ท่านใดชมชอบแล้วนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะค่ะนัดเอามาลดให้พิเศษสุดๆเลยค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ้ะพี่จ๋าชมชอบแล้วทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะพี่มาชมพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อยองค์ละหกร้อยคู่ละ หนึ่งพัน กันนะคะพี่เริ่มที่องค์แรกก่อนเลยจ้ะพี่องค์แรกนะ เป็นนี่จ้าพระสมเด็จจ้ะ นี่พี่ชมดูนะ ชมชอบแล้วสามารถทักหานัดได้เลยจ้ะพี่นี่สวยงามค่ะพี่หานี่ลงทองแบบนี้นะคะพี่หาลงทองแบบนี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะพี่เนื้อหาแบบนี้นะจ้ะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะองค์ที่หนึ่งนะจ๊ะพี่องค์ที่หนึ่งนะสามร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่ชมองค์ที่สองนะคะพี่องค์ที่สองเป็นยังเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่อยู่นะคะพี่วัดระฆังนะจ้ะพี่ นี่จ้ะแบบนี้เลยนะคะพี่หาเก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่จ้ะ ค่ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่สามร้อยบาทนะ จ้ะ องค์ที่สองนะคะพี่เน้นย้ำให้หน่อยนะคะองค์ที่สองเนาะ อี พี ที่หนึ่งเจ็ดสามนะจ๊ะพี่จ๋า อี พี นี้จะอยู่ในช่วงเย็นจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่มาองค์ที่สามเป็นวัดเกตค่ะพี่ลงทองมาเหมือนกันจ้ะพี่จ๋า สวยงามเหมือนกันเลยนี่จ้ะอันนี้เป็นวัดเกตนะจ๊ะพี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านข้างนะคะพี่ด้านหลังเนาะเห็นรักเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบพระลงทองนะจ๊ะนี่จ้ะสวยงามมากจ้าจ้ะพี่ จ้าพี่ต่อกันเลยนะคะอันนี้เป็นวัดเกตนะนี่จ้ะพี่อืม อ่าชัดแล้วค่ะพี่ค่ะ นี่แบบนี้นะคะพี่จ้ะ ค่ะพี่สามร้อยนะคะพี่สามร้อยนะสามร้อยบาทนะองค์ที่สามนะเป็นวัดเกตนะคะพี่นะเน้นย้ำให้นัดหน่อยนะคะพี่สวยงามจ้ะพี่ต่อมานะคะพี่ชมนี่จ้าพระพุทธชินราชจ้ะ นี่จ้ะนี่เป็นอย่างนี้นะใบเสมานะคะพี่เป็นเนื้อแบบนี้นะคะสามร้อยเท่านั้นค่ะพี่หาสามร้อยบาทจ้าพี่จ้ะ จ้ะต่อมานะจ้ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณจ้ะพี่นี่ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อเลยจ้ะพี่ไม่มั่นใจเลยนะจ๊ะพี่ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่หลวงพ่อมุ้ยหรือเปล่าไม่ทราบเลยจ้ะพี่ไม่แน่ใจเลยนะจ๊ะพี่ สามร้อยบาทเช่นกันจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะ ต่อมามันขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนจะมีแทบทุก อี พี นะจ๊ะพี่หลวงพ่อกลวยนะเผื่อพี่ท่านใดยังปิดไม่ทันเขานะคะพี่สามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทนะต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเงินจ้าพี่จ๋าหลวงพ่อเงินนะ จ้ะสวยงามแบบนี้เลยค่ะพี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่นี่ เนื้อเขียวอมเหลืองเลยจ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะสามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้า ต่อมานะคะพี่นี่เป็นนี่จ้าพี่ปิดตานะคะไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่ข้างหลังมียันแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่จ้ะ ค่ะพี่นี่อย่างนี้นะคะสามร้อยบาทจ้าพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อไปเป็นเหรียญหล่อโบราณจ้ะพี่นี่ได้มาแบบนี้เลยถ้าพี่ท่านใดทราบนะคะพี่หาสามร้อยบาทเท่านั้นจ้าพระโปรโมชั่นนะคะพี่เน้นย้ำพี่นะพระโปรโมชั่นนะคะพี่องค์ละสามร้อยคู่ละห้าร้อย อ่าถ้าโอนเงินสดนะคะพี่ก็จะเหลือองค์ละสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่หลวงพ่อไปจ้ะพี่หล่อโบราณนะหลวงพ่อไปนะเนื้อแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอย่างนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ้าสามร้อยบาทจ้ะ สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้นะ สวยงามเช่นกันนะคะพี่ขานี่จ้ะ เนื้อแบบนี้นะคะพี่สามร้อยบาทจ้าพี่สามร้อยบาทนะจ้ะพี่จ๋าจ้ะ ต่อมานะคะพี่อ่าเป็นนี่จ้ะ หลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นั่งสิงห์เนาะพระพุทธเนาะนั่งบนสิงห์เนาะข้างหลังมียันแบบนี้ค่ะพี่ยันตุ๊กตานะคะพี่ ของหลวงพ่อกลวยนะคะพี่หานี่จ้ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่อ่าเนื้อแบบนี้นะสามร้อยบาทตามด้วยเหรียญจ้ะพี่เหรียญเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นะจ๊ะพี่ปีแปดสองเนาะเหรียญเก่าแบบนี้ค่ะเลี่ยมเปิดมาแบบนี้ค่ะพี่ จ้ะสามร้อยเท่านั้นนะคะพี่หาสามร้อยบาทจ้ะ ด้วยนี่นะจ๊ะพี่จ๋านี่กริดจ้ะเป็นปิดตานะจ๊ะกริดอ่าเป็นเป็นหัวช้างจ้ะมีรอยจานอักขระแบบนี้จ้ะพี่นี่อักขระแบบนี้นะจ๊ะเป็นกริดนะจ๊ะพี่ นี่จ้ะพี่ค่ะสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะเป็นกิจเกลี่ยน้ำมนต์นะคะพี่หลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นหัวช้างนะแบบนี้นะจ๊ะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่พระสมเด็จนะแต่เลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่เลี่ยมมานะคะข้างหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าข้างหลังมีจันลอยแบบนี้นะจ๊ะสามร้อยเท่านั้นจ้ะพี่สามร้อยบาทนะค่ะพี่จ๋าจ้าพี่ตามด้วยจ้ะหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่พิมพ์นี้นะยังเหลือสององค์นะจ๊ะพี่จ้ะพี่จ๋าแบบนี้นะแปดสองนะค่ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพิมพ์เดียวกันนะคะพี่มีสององค์นะถ้าพี่ท่านใดปิดสององค์ได้เลยจ้าพี่จ๋านี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่จ้ะสามร้อยเช่นกันจ้ะคู่ละห้าร้อยต่อมานะคะพี่มาชมโปรโมชั่นนะคะองค์ละหกร้อยนะจ๊ะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยนี่จ้าพี่กุมารสวยงามมากนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ยังสวยสมบูรณ์นะคะพี่นี่น้องยังสวยสมบูรณ์เลยค่ะพี่ขานี่ค่ะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับกุมารหลวงพ่อเต๋นะหกร้อยบาทนะตามด้วยนี่จ้ะปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่เป็นเนื้อเก่าแบบนี้นะข้างหลังเป็นยันยุ่งแบบนี้นะคะพี่ขาเดิมๆนะคะนี่ค่ะมีโค้ดนะคะพี่นี่สามสามห้านะคะพี่นี่จ้ะสวยงามแบบนี้นะคะพี่จ้ะพี่จ๋าค่ะหกร้อยบาทจ้ะจ้ะพี่ตามด้วยปิดตาหลวงพ่อแก้วจ้ะพี่จ๋านี่เลี่ยมเปิดเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมกันน้ำพูดผิดต้องขออภัยจ้ะพี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้นะจ้ะพี่หลังแบบแบบนี้นะจ้ะพี่หกร้อยจ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้ะจ้าพี่ตามด้วยนี่จ้ะขุนแผนจ้ะพี่ขุนแผนหลวงพ่อกลวยนะองค์นี้นะคะพี่ขามีผ้ายันอย่างนี้จ้ะอยู่ข้างหลังเป็นตุ๊กตาแบบนี้จ้ะจานแบบนี้จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทเท่านั้นจ้าพี่จ้าพี่ต่อไปนะคะพี่ชมล็อกเก็ตจ้ะหลวงพ่อพรหมนะคะพี่วัดช่องแคนะอย่างนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้ะนี่วัดช่องแคนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่นี่จ้ะเป็นภาพถ่ายมีประหลอดนะคะพี่ขานี่มองฝั่งนี้จะเห็นประหลอดวิ่งนะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ้าพี่ต่อมานะคะพี่มาชมนี่จ้าอ่าเหรียญนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่รุ่นนี่ค่ะวัดขนอนเหนือนะคะพี่เป็นเหรียญอันปาก้านะคะพี่จ้ะหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ๊ะจ้ะหกร้อยบาทนะจ้ะพี่พระพรหมวัดขนอนเหนือนะตามด้วยนี่จ้ะพี่อ่า นี่จ้ะ อันนี้ไม่ทราบที่เลยจ้ะพี่จ๋าอันนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่เป็นเหรียญกลมแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ อันนี้หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยบาทนะจ้ะพี่ ตามด้วยนี่จ้ะพี่ อ่าแป๊บหนึ่งนะคะพี่ค่ะ นี่ เหรียญอายุยืนจ้ะพี่จ๋าเหรียญอายุยืนนะจ้ะปีหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะพี่หลวงปู่ฝีนะคะพี่นี่หลวงปู่ฝีนะ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ขานี่จ้ะ หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนะจ้ะ ต่อมานะคะพี่ขาชมเหรียญ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ อ่านี่จ้ะ เหรียญนี้นะคะพี่ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่นี่ หลวงพ่อกลวยนะคะพี่ข้างหลังเป็นหนุมานปีสองหนึ่งอย่างนี้นะคะพี่ค่ะ สวยเดิมๆแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่หกร้อยบาทนะคะพี่คะ หกร้อยบาทจ้าต่อมานะคะพี่พระโปรโมชั่นองค์ละหกร้อยเนาะหมดลงแล้วนะคะพี่พี่มาชมองค์ละเจ็ดร้อยนะคะพี่เริ่มที่องค์นี้ก่อนเลยจ้ะพี่นี่ องค์นี้นะคะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ อ่านี่จ้ะด้านหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่ เนาะวัดสะพานสูงนะจ้ะพี่นี่ พี่ท่านใดทราบนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะ ค่ะพี่ขาตามด้วยนี่จ้ะพี่เหรียญนี่ค่ะเหรียญปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะพี่นี่จ้ะ นี่จ้ะฉลองพัดยศจ้ะพี่นี่เหรียญปิดตาหลวงปู่ทิมนะฉลองพัดยศนะเจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะสำหรับเหรียญนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะฉลองพัดยศนะคะพี่มีจานสวยงามเจ็ดร้อยบาทจ้ะตามด้วยนี่จ้ะพี่พระกิ่งจ้ะ พระกิ่งหลวงปู่โตะจ้ะนี่จ้ะพี่ นี่สวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ขา ด้านล่างเป็นเนื้อเงินนะจ๊ะพี่มีรอยจานแบบนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะสำหรับกิ่งหลวงปู่โตนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้า ค่ะพี่ขาตามด้วยนี่จ้ะหนุมานจ้ะ จับหลักนะจ๊ะพี่เราจะให้ดูนะความสวยงามนะพี่นะหลวงปู่ฝุ่นนะพี่นะนี่จ้ะ ข้างหน้ามีลงทองข้างหลังมีลงทองแบบนี้นะคะพี่รอยจานสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้ะพี่สำหรับหนุมานนะคะเจ็ดร้อยบาทจ้า จ้ะพี่จ๋าตามด้วยเหรียญนี้จ้ะพี่เหรียญ เหรียญหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่เป็นเหรียญลมดำนะคะพี่นี่รุ่นนี้นะจ้ะพี่ นี่ แบบนี้จ้ะพี่จ๋า สวยงามแบบนี้นะคะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้าเหรียญนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทนะจ้ะ ค่ะพี่ ต่อมานะคะพี่ขาจะไปเป็นองค์ที่เก้าร้อยแล้วนะคะพี่ นี่จ้ะเหรียญนี้จ้ะพี่ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่ลงยาแบบนี้นะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่วัดบ้านจานนะหนึ่งร้อยเอ่อหกปีไม่แน่ใจค่ะพี่น่าจะเป็นหนึ่งร้อยหกปีนะคะพี่ปีสี่สามนะคะพี่เหรียญนี้นะคะพี่เก้าร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทเก่าเดิมๆจะพี่เจ้าของเก็บอย่างดีเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่ตามด้วยหลวงปู่ทวดองค์นี้จ้ะพี่พี่ชมให้ดีนะหลวงปู่ทวดนะคะพี่มีฟอกยาแดงอย่างนี้นะคะที่หูท่านนะยังสวยงามแบบนี้นะคะพี่คมชัดเลยนะคะพี่เฉลิมพลนะพี่ชมให้ดีเลยนะจ๊ะพี่นี่จ้าใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ต่อคำว่าเฉลิมพลชัดเจนเลยจ้ะพี่นี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะจ้าพี่มีสองมีสององค์นะคะพี่องค์นี้เป็นบล็อกวงเดือนนะคะพี่นี่ตัวทอนะจ้ะพี่นี่สวยงามแบบนี้ค่ะพี่จ้ะพี่จ๋านี่จ้ะเดิมๆเลยจ้ะพี่ตัวทอนะสวยงามเลยจ้ะพี่นี่จ้ะเก้าร้อยบาทจ้ะพี่เก้าร้อยบาทนะจ้ะพี่จ๋าตามด้วยเหรียญนี่จ้ะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะจ๊ะพี่เหรียญนี้นะพระเจ้าตากนะกากทองนะได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะคะพี่เป็นของหลวงปู่ทิมนะปีหนึ่งแปดนะคะพี่หน้ากากทองนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้ะจ้าพี่รกช้างนะพี่รกช้างนะคะพี่รกช้างนะคะพี่ของดีนะเป็นของช้างนะลงทองมาด้วยนะคะพี่เจ้าของเก็บอย่างดีเลี่ยมไว้เลยจ้ะพี่เก้าร้อยจ้ะพี่เก้าร้อยบาทสำหรับรกช้างนะจ๊ะพี่ต่อมานะคะพี่อ่าแร่บางไผ่จ้ะปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่พี่ชมให้ดีนะองค์นี้นะหลวงพ่อโมลีนะคะพี่เป็นคล้ายๆอะไรอะพี่แป๊บนึงนะคะพี่เปียนนะสวยงามนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อโมลีนะคะพี่นี่แลบางไผ่นะมีห่วงตรงนี้ใส่ขึ้นคอได้เลยนะคะพี่ค่ะมีเฟี้ยนเต็มองค์เลยนะคะพี่เก้าร้อยบาทนะคะ อี พี ที่หนึ่งเจ็ดสามนะคะพี่ลดให้พี่พิเศษสุดๆนะคะเหลือเก้าร้อยบาทค่ะเป็นแร่บางไผ่นะคะพี่หาแร่บางไผ่นะตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่หลวงพ่อเดิมองค์นี้จ้ะพี่นี่สวยมากนี่นะจ๊ะพี่สวยตามตำราเลยนะคะพี่หานี่จ้ะนี่ค่ะใต้ฐานเป็นแบบนี้จ้ะพี่นี่อักขระชัดเจนอย่างนี้ค่ะพี่หาจ้ะเก้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่สำหรับหลวงพ่อเดิมนะเก้าร้อยบาทนะคะพี่หาจ้ะพี่มีรอยจานแบบนี้ค่ะพี่เห็นไหมจ้ะรอยจานสวยงามแบบนี้ด้วยค่ะพี่เก้าร้อยบาทนะเก้าร้อยบาทนะคะพี่เก้าร้อยบาทจ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่หนุมานนะจ๊ะพี่หนุมานหลวงปู่ทิมนะพี่ค่ะก้นอุดแบบนี้นะคะพี่ก้นอุดผงทองคำผงพายจ้ะพี่พูดผิดเนาะก้นอุดผงพายนะพี่เนาะแบบนี้เนาะจ้ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะเก้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะจ้ะพี่เก้าร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่ะพี่นี่ค่ะต่อมานะมาชมที่มีราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะคะพี่นี่จ้ะพี่ สิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตัวใหญ่มากนะตัวใหญ่ค่ะพี่ตัวใหญ่ใช้คำว่าตัวใหญ่ดีกว่ามีรอยจานสวยงามแบบนี้นะคะพี่ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่สำหรับสิงห์สามขวัญนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะเป็นงาแกะนะคะพี่งาแกะสิงห์นะคะพี่อันนี้ยกขาแบบนี้นะจะพี่จ๋าค่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจ๊ะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะจะสำหรับสิงห์นะหลวงพ่อเดิมนะยังเหลืออีกหนึ่งชิ้นนะคะพี่เป็น เม็ดแตงค่ะนี่ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ลงยาเนาะเป็นเนื้อเงินนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะ จะพี่ให้พี่ชมใกล้ๆเลยนี่นะคะเก็บอย่างดีเลยนะคะพี่นี่เป็นลงยานะคะเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นี่จ้ะ หนึ่งพันห้าร้อย เช่นกันนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยานะคะพี่หลวงปู่ทวดนะเม็ดแตงนะสวยงามแบบนี้นะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะพี่ฝากพี่ๆนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยนะคะพี่ขาเวลานัดทำคลิปจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะที่สำคัญเลยนะคะพี่กดติดตามนะคะพี่ขาแล้วก็จำ อี พี ให้นัดด้วยนะคะสำหรับเม็ดแตงนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยานะคะพี่คะหลวงปู่ทวดเนาะข้างหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะพี่สวยงามแบบนี้นะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋า มี หนึ่งพันห้าร้อย สองชิ้นนะคะพี่สำหรับ อี พี นี้กราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ